กนกนภา สุกันทัศน์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้จะมานำเสนอวิทยาศาสตร์วันละคำ คำว่าไก่ อ่านว่าไก่ แปลว่าสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีสองขา แต่งประโยคฉันเห็นไก่ ขอบคุณค่ะ
My name is ธีรวัฒน์ แสงดา My nickname is Night. English word a day is gun แปลว่าลูกโซ่ Thank you.
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาทิตยา ก้านฟู วันนี้หนูจะมานำเสนอวิทยาศาสตร์วันละคำ คำว่าพัดลม อ่านว่าพัดลม แปลว่าสิ่งของที่ใช้งานได้ แต่งประโยค ฉันซื้อพัดลม ขอบคุณค่ะ Good morning. My name is ปุณิสา เหล่าการ My nickname is เพลงพิณ English word a day is gun แปลว่าปืน Thank you.
ชื่อเด็กหญิงนัทนิชา พันธมน ชื่อเล่นชื่อกอข้าว วันนี้จะนำเสนอวิทยาศาสตร์วันละคำ คำว่าหู อ่านว่าหู แปลว่าส่วนหนึ่งของร่างกายที่หน้าที่สำหรับฟังเสียง แต่งประโยค ฉันได้ยินเสียง ขอบคุณค่ะ แก้ววิไล My nickname is เมษา English word a day is pen. P P E N pen pen แปลว่าปากกา Thank you.